จะร้องไห้ตั้งแต่คืนที่แกมาไลฟ์ <laughs> คือตอนแรกอะว่า คือตอนแรกมีคิดอยู่สองอย่างว่าจะออกมาไลฟ์ดีไหม หรือว่าจะรอหลังจับมือแล้วค่อยแบบ หรือว่าหลังจับมือแล้วค่อย เราค่อยแบบ เราค่อยมาไลฟ์อะไรเงี้ยทุกคน แต่ก็ แต่หนูลองมาคิดดูแล้วว่า หนูลองไปปรึกษาพี่เชอร์ดูแล้วค่ะว่า แบบหนูควรแบบไลฟ์ดีไหมหรือว่ายังไง แต่พอแบบพอพี่เชอร์ก็บอกว่า เออจริงๆแบบไลฟ์เคลียร์ก่อน แบบก็แบบจริงๆหนูคิดอะสำหรับหนูคิดว่าไลฟ์เคลียร์ก่อนที่จะงานจับมืออะ มันน่าจะดีกว่า มันน่าจะดีกว่า เพราะว่าทุกคนจะได้เคลียร์ไปเลยแบบ หมายถึงว่าทุกคนจะได้เคลียร์ไปเลยว่าจริงๆเรื่องมันเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าหนูไปจับมือใช่ไหมทุกคนก็ยังไม่เคลียร์ทุกคนสามารถมาแบบ หนูทุกคนก็จะแบบก็จะมาถามถามหนูใช่ไหมว่าแบบเออเรื่องมัน แล้วหนูก็แบบเวลามันมีอยู่แค่นั้นหนูไม่สามารถตอบได้ทุกคน ซึ่งหนูคิดว่าหนูควรที่จะออกมาพูดก่อนที่จะ สะอึก <laughs> ออกมาพูดก่อนที่จะเออก่อนที่จะงานจับมือ แต่ทุกคนรู้ไหมก่อนที่หนูจะกดไลฟ์หนูทำใจนานมาก ทุกคนรู้ไหมก่อนที่หนูจะแบบกดไลฟ์แบบหนูทำใจนานมากแบบ <laughs> อยู่ในแบบ สาธุสาธุอยู่นะทุกคนอ่ะคือหนูอ่ะคือหนูกลัวมากทุกคนคือตอนไลฟ์หนูแบบหนูทำตัวไม่ถูกอ่ะเออ แล้วแบบหนูแบบ คือตอนแรกจะจะไลฟ์ตั้งแต่สามสิบทุกคนจะเห็นว่าหนูกดไลฟ์ประมาณสามห้าไม่ก็เกือบสี่สิบอะทุกคนแล้วหนูก็แบบอยู่แบบ อืม ใช่แต่หนูว่าอันนั้นคือทุกคนอยากจะบอกว่านั่นคือการพูดรู้เรื่องที่สุดในชีวิตหนูแล้วนะ คือหนูแบบคือถึงแม้หนูจะพูดวกวนวนไปวนมาแต่ก็คือแบบอันนั้นก็คือพูดรู้เรื่องที่สุดในชีวิตแหละ คือ คือพูดรู้เรื่องที่สุดในชีวิตแล้วเพราะปกติพูดไม่รู้เรื่องค่ะทุกคน คนต้องเข้าใจว่าหนูเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง